นั้น อย่าไปทำร้ายตัวเองหลวงพ่อท่านบอกไว้ คนที่ท่านทำร้ายตัวเองคือคนไม่รักตัวเอง คนทำร้ายตัวเองคือคนอารมณ์เสีย เข้าใจไหมอารมณ์เสียเผือกโน่นเผือกนี่อะไร เยอะแยะไปหมดเลยคือไม่ใช่เรื่องของเราก็เสือกไปหมดแหละ <laughs> แล้วคลื่นมันกลับมากันหงุดหงิดแล้วตอนเนี้ย เออไอ้คลื่นที่กลับมาเนี่ยหงุดหงิดละ เพราะนั้นอย่าไปยุ่งกับใคร ยุ่งกับตัวเองเนี่ยให้มากที่สุดทำยังไงให้กูมีความสุขอ่ะ เออ สุขเหมือนร้องเพลงอ่ะเนี่ยมาร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลงจักรพรรดิเนี่ย ร้องยังไงให้มีความสุขอ่ะ <laughs> สวดยังไงให้มีความสุข สวดยังไงให้เหมือนร้องเพลงเอ้า เออ ร้องเพลงเนี่ย พอร้องเนี่ยมันก็มีความรู้สึกแล้วไง <laughs> เพราะมันชิน ชินหลาย โหหลายภพชาติประมาณไม่ได้ แต่สวดมนต์ไม่ชิน ไม่ชินบางคนก็เคย มามั่งบางคนก็มีน้อยมาก ได้แต่ทาน สวดมนต์ไม่เคยสวดมนต์ภาวนามีน้อย มันก็เลยทำให้ขี้เกียจ ทีนี้ท่านบอกว่าขยันเองก็สวด ขี้เกียจเองก็สวด เองนึกสิว่าเองสวด <laughs> เตรียมตัวจะต้องตาย ตายนะ ในโลกวิญญาณเนี่ย มันทุกข์นะไม่ใช่มันสุขนะถ้าไม่ฝึกอะ เวลาออกจากร่างเนี่ยมันออกอารมณ์เดียวนะ ไม่สุขกับทุกข์นะ แล้วมันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วยนะ มันเป็นอารมณ์เดียวนะเปลี่ยนไม่ได้แต่มนุษย์มีสองอารมณ์ไงคืออยู่ตรงกลางไงข้างบนข้างล่างท่านเรียกสังสารวัฏนะ นั่นก็คือมนุษย์ข้างบนข้างล่าง พิจารณาตัวเองให้ดีนะมาสวดตั้งนานบางคนเนี่ย นะ อารมณ์เราแต่ละวันไปไหนมั่ง ชินกับอะไร ชินกับ ฮิริโอตปะไหม กลัวบาปไหมอ่าถ้าชินอยู่กับฮิริโอตปะจิตท่านก็เป็นเทวดาแล้ว ถ้าชินกับความเบาไหมเพลินไหม ไม่รำคาญอะไรไหม ใครว่าใครโน่นนี่นั่นก็ไม่รำคาญ ถึงรำคาญก็ไม่นานนั่นจิตคือท่านเป็นพรหมแล้ว ท่านหมดภาระแล้วเป็นพรหมแล้วเนี่ย ท่านเหนือแล้วล่ะเหนือเหตุเหนือผลละ จิตพรหมคือจิตเหนือเหตุเหนือผลนะ จิตเบา จิตสบาย จิตไม่รำคาญ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงไม่รำคาญทางตาหูจมูกลิ้นกาย ถ้ารำคาญ ก็ไม่นานเพราะเหตุไร เพราะเราฝึกตลอดเนี่ยเราฝึกเนี่ย ฝึกเข้าพรหมนะเนี่ย พุทธพรหมปัญโยนะฮะเนี่ยเรามาฝึกเป็นพรหมนะเนี่ย ถึงพรหมแล้ว เราปรารถนาไปไหนก็ได้ เพราะมันละเอียดชั้นพรหมเป็นชั้นที่ไม่มีเพศ อยู่คนเดียว หนีจากกามภพกามภูมินะฮะ มนุษย์สวรรค์ข้างล่างเขาเรียกกามภพกามภูมิ ดินแดนแห่ง เกิด มีกามเป็นแดนเกิดเนี่ยสวรรค์หกชั้นกับมนุษย์ข้างล่างสัตว์ด้วยแต่พรหมเนี่ย ไม่นะฮะ ไม่ฮะ ชั้นพรหม ไม่มีกามแล้วฮะ ไม่มีรื่นเริงอะไรอยู่คนเดียวโดดๆเลยอยู่องค์เดียว นะตามที่เขา เขาสร้างศาลศาลพระพรหมพรหมสีหน้านะที่จริงท่านไม่ได้สีหน้าหรอก ท่านชุดขาวอ่ะนะหน้าเดียวนี่แหละ ที่เขาเอาสีหน้าคือพรหมวิหาร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นแหละ <laughs> เข้าใจนะ